ในพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ในมิสานี้ให้เราภาวนาเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องของเราที่หลับในพระคริสตเจ้า พี่น้องที่รักครับ เราเชื่อว่าพระคริสต์เราเชื่อว่าพระเป็นเจ้ารักเรา และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ พระเป็นเจ้ารักเรา พระเยซูเจ้ามาในโลกนี้เพื่อให้ความรัก พระองค์สอนเรื่องความรัก นอกจากพระองค์สอนเรื่องความรักแล้ว พระองค์ยังปฏิบัติความรัก ปฏิบัติความรัก ปฏิบัติ